สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสิริกรบุญจิตค่ะ
ดิฉันนางสาวอมราวดีทองแดงค่ะ
ดิฉันนางสาวนุบราบัวกำค่ะ
ดิฉันนางสาวตินุคายปานค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอระบบทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนของรถจักรยานยนต์ค่ะ
ระบบที่ 1 ระบบเบรกค่ะ Input ให้แรงกระทำต่อเบรก Process เบรกส่งแรงกระทำไปยังอุปกรณ์ห้ามล้อ Output ล้อเกิดการหยุดหรือช้าลง Feedback การปรับความเร็วโดยปรับแรงกระทำต่อเบรกค่ะ
ระบบที่ 2 นะคะ ระบบเกียร์ Input คือการเปลี่ยนเกียร์ Process การเปลี่ยนคู่เฟืองเพื่อให้เกิดการทดแรง Output กำลังส่งที่ได้จากเกียร์ และ Process คือการเปลี่ยนเกียร์ตามสภาพถนน หรือความเร็วที่เราต้องการค่ะ
ระบบย่อยที่ 3 ระบบล้อ Input ระบบเกียร์ทำงานโดยที่แรงส่งผ่านไปยังล้อหรือสายพาน Process โซ่หรือสายพานทำงานส่งไปยังตัวเบรก Output ล้อหมุน Feedback อาจจะมีการปรับแรงหรือเบรก
อธิบายความสัมพันธ์นะคะ ทางระบบล้อ ระบบเกียร์ ระบบเบรก ทั้ง 3 ระบบนี้มีความเชื่อมโยงกันค่ะ ที่ทำให้รถนะคะ ทั้งเลื่อน เคลื่อนที่ และหยุดค่ะ ตามที่เราต้องการ พวกเรานะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ